สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวน้ำยาเคลือบสี เอส โอ เอส สูตรคริสตัลผสมเคลือบแก้วเกรดพรีเมียม อ่าอย่างที่บอกน้ำยาของเราจะมีสองขนาดก็คือไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กจะเหมาะกับรถจักรยานยนต์ ไซส์ใหญ่ก็จะเหมาะกับ รถยนต์ เพราะว่าเป็นขนาดที่มากกว่า อันนี้จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร อันนี้จะเป็น ห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับ วันนี้ผมจะมา สาธิตให้ดูว่าน้ำยา ลงไปแล้ว มีความแตกต่างยังไง ผมก็จะไปแบ่งสองฝั่งเหมือนเดิม กับเหมือนคลิปแรกๆที่ผมเคยทำ นะครับ เดี๋ยวมาแบ่งกันเลย แบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ ฝั่งนึงผมจะใช้อีกฝั่งนี้จะไม่ใช้นะครับ จะใช้ฝั่งนี้นะครับ ก็จะดูความแตกต่างว่าสองฝั่งแตกต่างกันอย่างไร ครับ ครับ ยังไม่มีความลื่นนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ใช้น้ำยา ก็ยังไม่มีความลื่นเรามาลองกันเลยครับ ฉีดเลยครับ ทั่วเลยครับ แล้วก็ใช้ผ้าสะอาด เช็ดครับ ไม่ต้องแรงนะครับ เช็ดเบาๆก็ได้ครับ เช็ดให้แห้งครับ ลองนะครับ ไม่ลื่นนะครับ นะครับ เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ รู้สึกได้ถึงความลื่นไหล ข้อดีของการที่มันลื่นนะครับ ก็คือฝุ่นก็จะไม่ค่อยจับ สีเวลาล้างรถครั้งต่อไปก็จะล้างง่าย เพราะว่าน้ำจะไม่ค่อยจับนะครับ นั่นคือข้อดี เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนถามว่า เอ๊ะ ลื่นแล้วมันดีอย่างไร อ๋อ ก็คือเนี่ยประมาณนี้ครับ ถ้าลื่นก็จะไม่ค่อยมีฝุ่นจับ เพราะว่าสีผิวมันลื่นนะครับ แล้วก็มันก็จะปกป้องสีแล้วด้วย เพราะว่ามันมีผสมเคลือบแก้ว อยู่ในตัวของน้ำยานะครับ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เคลือบแก้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือผสมเคลือบแก้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดนะครับ อ่า สนใจ สั่งซื้อได้ ทักกันเข้ามาได้นะครับ หรือจะเปิดตัวแทนก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ มีราคาส่งให้นะครับ ขายง่ายกำไรงามนะครับ ลองทักกันเข้ามาดู หรือจะซื้อไปใช้เองก็ได้นะครับ ครับ แล้วผมฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ